สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงคะ
ครับผมก็วันนี้ก็ดีใจนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าก็มีศิลปินแบบว่าหลากหลายมากๆเลยวันนี้นะครับก็ขอบคุณทาง JOOX ที่แบบว่า ชวนเรามาร่วมแล้วก็ขอบคุณ JOOX ด้วยสำหรับรางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆนี่น่าจะเป็น หนึ่งในครั้งแรกแล้วก็ไม่บ่อยครั้งที่PERSES ได้ขึ้นไปแบบพูดบนเวทีใช่แบบเป็น speech บนเวทีก็ขอบคุณมากๆนะ พูดถึงรางวัลนี้นะครับพี่จักร
ครับผมก็นี่เป็นรางวัลแบบว่า Spotlight Book of the Year ครับผมก็ ดีใจมากเพราะว่าผมรู้สึกว่ารางวัลนี้มันสะท้อนให้เห็นว่าทีมงานเราตั้งใจทำงานมาก แล้วก็พี่ๆทุกคนพี่แกรมมี่ GMM Music แล้วก็ทางค่าย GNS ของเรา PERSES ทีมงานทุกคนตั้งใจทำผลงานมากๆ แล้วก็นี่ก็เป็นรางวัลที่แบบว่าอยากมอบให้ทุกคนรวมถึงแฟนคลับของเราด้วย
มัน ชื่อรางวัลว่า Spotlight ใช่ไหมเรารู้สึกว่า เหมือนแบบมีความรู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุด แสงมันก็เหมือนแบบ เริ่มส่องมาถึงเพราะเราสักทีอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เดบิวต์มา3 ปีแล้วแล้วจริงๆเราเป็นรางวัลแรกเลยมั้งที่เราได้ขึ้นไปรับเราได้แบบ เราได้เป็นแบบนี้กลับมาเลยครับเรารู้สึกว่า เออมันตื้นตันอะไรเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าความพยายามของเรามันก็ไม่สูญเปล่าจริงๆมันไม่ได้เร็วหรอกแต่ว่า มันสะสมแล้วมันก็มีคุณภาพ ครับขอบคุณทุกคนที่ เห็นพวกเราครับผม
เติมไฟให้เราอะไร
ครับจริงเติมไฟให้ได้เยอะมากเลยครับในความที่อย่างที่กิบบอกว่าเราเดบิวต์มา3 ปีแล้วแล้วก็คิดว่าแบบเราก็อยากให้มีคนรู้จักเราเยอะๆขึ้นแล้วพอได้รางวัลนี้มันแบบมีการอย่างหนึ่งว่าแบบเราก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วนะแล้วก็มีคนที่ชอบในผลงานเรามากขึ้นเราถึงได้รางวัลนี้มาก็ขอบคุณพิเศษทุกคนครับที่ทำให้เรามีทุกวันนี้แล้วก็ได้รับรางวัลนี้ด้วยขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณพร้อมกันขอบคุณครับ
วันนี้มา stage ใหญ่ขนาดนี้แล้วเตรียมโชว์แบบว่า ยังไงบ้าง ว่าแบบ ทาง
ใช่ครับผมก็นอกจากเราจะเอาเพลงของเรามาแล้วที่เป็นบริการกับทางขยับต่อกันแล้วเราก็ยังมีแบบ special stage ที่เป็นแบบว่าไป collab กับวง Mirror ครับผมใช่ก็เป็นเพลงน่ารักน้อยใหม่เวอร์ชันภาษาจีน
ยากไหมภาษาจีน
ก็คือจริงๆพวกเราก็มีเวอร์ชันนี้กันออกมาแบบสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เนื่องด้วยว่าวันนี้ก็ได้ร่วมงานกับทางวง Mirror อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆเขาก็เป็นแบบว่าศิลปินที่อุ๊ยนานๆทีแบบว่าจะได้ร่วมงานกันสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทุกคนน่ารักมากแล้วก็เป็นกันเองมากๆนะครับผมตอนซ้อมก็คือแบบว่าน่ารักตลอดเลยใช่ครับ
เราแบบว่าเราเป็นแบบ T-pop ไทยแล้วก็เจอที่แบบว่าเขาก็เป็น boy group เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราได้อะไรแบบว่ากลับมาไหมกับการที่เป็นแบบฝึกซ้อมกัน
โอ้ย
วันที่เราเจอคือวันที่ sound check แล้วก็ได้บอกว่าได้ blocking ด้วยกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเขาใช่เมื่อคืนเอง
เมื่อคืนปะ เมื่อคืน
รู้สึกว่าเขาแบบว่าเขา จริงๆเขามี 12 คนนะครับพี่แต่วันนี้เขามา
ใช่
4 คนแล้วแบบเขาทำงานเร็วมากแล้วก็เหมือนเขาแบบ professional มากตอนทำงานเราก็ได้เรียนรู้แหละว่าแบบเขาเจอในการทำงานของเขาแบบเขา
อืม
flow เขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งดีมากๆเลย
อันนี้ให้พูดถึงว่า หน้าของเราในการว่า โค้งสุดท้ายแล้วหรือเปล่า
อะไรนะครับ
ก็เจอ
โค้งสุดท้าย
อ๋อ
ถามงาน
สู่คอนเสิร์ต
โค้งสุดท้าย
ว่าจะมีอะไรบ้าง
ไม่ว่า
อ๋อ
ถึงไหนแล้ว
นึกว่าโค้งสุดท้ายของพวกเราหรือเปล่า โอ้ยช็อกเลย
อ๋อรับรางวัลแล้วลงเลย
แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อใกล้แล้ว
ก็เหลือเวลาอีกเดือน
เดือนหนึ่ง
หนึ่ง
นิดนิด
ครับผมก็จริงๆก็ไม่นานก็จะเป็นอยู่ในช่วงที่เรากำลังเร่งแบบว่ารับงานรับ
นิด
โชว์รับอะไรต่างๆเข้ามาในหัวแล้วก็จดจำไว้ครับ
รวมถึงเพลงใหม่ที่แบบว่ากำลังเตรียมตัวกันที่กำลังจะจริงๆ จะเริ่มมีอะไรปล่อยออกมาเร็วๆนี้แล้วล่ะครับผมให้ทุกคนได้ตามกันในเพจของ PERSES ครับ ก็รอดูได้เลยครับ
อาทิตย์หน้าครับ
บันเทิงแน่
ยังไงคะ
รอดูครับพอแล้ว
ยังไง
สักวันหนึ่งนะ
จับตาดูครับ
สักวันหนึ่งนะ
สักวันหนึ่งแล้วกัน
จับตาดูเลยครับ
ฝากสุดท้ายแบบว่าสุดท้ายแล้วจริงๆแบบที่ฝากผลงาน
อ่ะ
ท้ายกับสุดท้าย
ส่งท้ายนี่ก็จะเป็น
พ่อบอกว่า ส่งท้ายอีกแล้ว
โค้งสุดท้ายของวงแล้วก็เป็นการส่งท้ายผลงานด้วย
ท้ายสุดท้ายสุดท้าย
อ๋อโอเคก็ ตอนนี้ขายบัตร live streaming อยู่นะครับผม worldwide ด้วยทุกคนสามารถซื้อได้ไม่ว่าคุณอยู่ประเทศไหนแค่กดเข้าเว็บ The Concert แล้วกด ซื้อบัตร live streaming worldwide ได้เลยนะครับผมมีขายวันไหนนะครับ
มีขายถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับผม
ใช่ครับมาดูกันเยอะๆ
ก็
ครับ ขอบคุณครับ ได้เลยครับ อย่าตีกันครับอย่าตีกันครับได้รูปทุกคน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชียร์เชียร์